8 ขั้นตอนจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกร 15,000 บาทรวดเดียว ให้เกษตรกรกลุ่มที่ 3 ได้เงินยังไงไปดูวิธีขั้นตอนและวันจ่ายเงินกันเลยครับ ความคืบหน้าโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดระบบทำการโอนเงินให้แก่เกษตรกรไปแล้วจำนวนกว่า 7,100,000 ราย คิดเป็นเงิน 35,005 ล้านบาทครับสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ที่ได้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิเยียวยาเกษตรกรแล้วนั้น มีขั้นตอนกระบวนการได้รับเงินเยียวยา โดยมีรายละเอียดดำเนินการดังนี้ครับ เกษตรกรกลุ่มที่ 3 หรือเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก แต่ได้แจ้งความจำนงเพาะปลูกภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 และจะมีการเพาะปลูกจริงก่อน 30 มิถุนายน 63 ซึ่งมีจำนวนเกษตรกรในกลุ่มนี้ประมาณ 130,000 คนครับ โดยมีแนวทางการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนข้อมูลเกษตรกรจนกระทั่งการได้รับเงินเยียวยามี 8 ขั้นตอนคือ 1. เกษตรกรที่คาดว่าจะปลูกพืชระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 63 กรอกแบบคำร้องทบก01 และยื่นที่กล่องสำนักงานเกษตรอำเภอระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 63 2. ปิดกล่องรับแบบทบก01 ในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ในเวลาราชการ 3. รายงานจำนวนเกษตรกรที่กรอกแบบทบก01 ในระบบทบกภายในวันที่ 16 พฤษภาคม 63 4. เกษตรกรแจ้งยืนยันหลังปลูกพืชแล้ว 15 วัน ภายในวันที่ 16 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 63 5. บันทึกข้อมูลในระบบทบกภายในวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 63 6. ตรวจสอบจัดชุดติดประกาศและยืนยันในระบบทบกภายในวันที่ 22 กรกฎาคม 63 7. ส่งข้อมูลให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและธกส.ในวันที่ 25 กรกฎาคม 63 และ 8. ธนาคารธกส.จ่ายเงินเยียวยาให้แก่เกษตรกรครั้งเดียว รวดเดียว 15,000 บาท ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 63 ครับ โดยทั้งนี้ต้องผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามโครงการมาตรการจ่ายเงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิด -19 ให้แก่เกษตรกรครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินงานการจ่ายเงิน 15,000 บาทรวดเดียวให้กลุ่มที่ 3 ในโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ